พร้อมวันนี้มารพรา้อมเพลงรอยกระทงเวอร์ชันภาษาอังกฤษ1 2 3 November นะ1 2 3 November full moon อยกระทงลอยกระทง and the waters high <the sky, S 2> <and S 3> in local river and the ล th อยลอยกระทงอ้าวลอยรอยกระทงลอย i s, s o n e with his g t a r song As we push away we play We can see a better day ตรงเหียวไม่ตั้งใจเลยเดี๋ยวเราเล่นตลอดอ้าวไม่เป็นไรบายบายเออออาวเขียวายเก่งมากเย้